จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยหนาวจังเลย <laughs> ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงนะคะวดเพิ่งเลิกเรียนก็เลยกลับบ้าน วันนี้นะ แต่งตัวสบายๆมากเลย ว่าใส่ เลกกิ้งธรรมดาไม่หนา แล้วก็รองเท้า ไม่ต้องใส่ถุงเท้าธรรมดา รองเท้าสวมแบบไม่ต้องบูทแล้วไง อุณหภูมิวันนี้นะคะ หกสิบสอง แดดออกนะโหยแต่เขาบอกว่าลมพัดมานี่สะท้านเลยอะหนาวชิบเป๋งเลย โอ้ย เตรียมตัวมาว่าจะทำวิดีโอภาษาอังกฤษที่โรงเรียนนะ เพราะว่าจะหาหามุมที่ดูดีกว่าที่ที่ห้องรกๆที่บ้านหน่อย ไม่ไหว <laughs> ต้องกลับบ้าน ลมพัดมาทีนี่แบบสั่นสะท้านเลย ให้สังเกตดูนะ เดินมาไกลนะเนี่ย เพราะว่าจอดรถอยู่แบบสุดเลยอะ่ะ เพราะเดินเมื่อเช้าจอดแล้วก็เดินขึ้นตึกนี้ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะพดหมุนกล้อง แล้วเผอิญว่าเข้าไปที่ที่แลบคณิตศาสตร์ถามวิธีการใช้เครื่องคิดเลข เลขยกกำลังเยอะๆไง แล้วมันออกผลลัพธ์มันไม่ออกมาเป็นเลขเต็มไง มันเป็นทศนิยมแล้วก็คูณด้วยสิบยกกำลังอีกเนี้ย อยากรู้ว่าถ้าจะทำเป็นเลขจำนวนเต็มได้ไหม เขาอธิบายไม่ได้ อธิบายไม่ไม่เข้าใจเป็นคนอินเดียนะแต่คนอินเดียเขาเก่งนะ ทีนี้น้องที่เคยถามอ่ะเขาไม่อยู่อ่ะ ถ้าน้องที่เคยถามเขาอยู่เขาน่าจะอธิบายได้เข้าใจมากกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปหาข้อมูลต่อ เดินมาจะสุดแล้วนะ <laughs> ว่าจอดรถไว้สุดทางลูกหูลูกตา โอ้ยหนาว หนาวจริงหนาวจริง วันนี้ใส่เสื้อสีสดใสอะเข้ากับต่างหูด้วยเนี่ยเห็นปะ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำคลิปภาษาอังกฤษกันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ